สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายอังคารกัลยาณพงศ์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ วันนี้เวลา 17:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดทองนพคุณเขตคลองสานในการพระราชทานเพลิงศพนายอังคารกัลยาณพงศ์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ที่ถึงแก่กรรมด้วยโรคไตวายเรื้อรังเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2555 สิริอายุได้ 86 ปี นายอังคารกัลยาณพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2469 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นบุตรของนายเข็มและนางคุ้มกัลยาณพงศ์จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดใหญ่และโรงเรียนวัดจันทารามจบธรรมมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพระพุทธเจ้าหลวงอุปถัมภ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเพาะช่างและไปเรียนที่คณะจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นศิษย์ของอาจารย์ศิลป์พีระศรีและอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์และมีโอกาสทำงานร่วมกับศิลปินและกวีร่วมยุคสมัยหลายคนผลงานสร้างชื่อได้แก่กวีนิพนธ์ปี 2507 ลำนำภูกระดึงปี 2512 สวนแก้วปี 2515 บางกอกแก้วกำสวนหรือนิราศนครศรีธรรมราชปี 2512 นายอังคารกัลยาณพงศ์ได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีนิพนธ์สมัยใหม่สร้างสรรค์ผลงานและถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องเคยได้รับรางวัลซีไลท์จากผลงานปณิธานกวีในปี 2529 สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติหรือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในปัจจุบันจึงประกาศยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ในปี 2532 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยราชพฤกษ์ วันนี้เวลา 16:37 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยราชพฤกษ์ประจำปีการศึกษา 2555 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจและปริญญาตรีหลักสูตรบริหารธุรกิจบัญชีนิติศาสตร์และนิเทศศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 1,245 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทความว่าการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความเจริญของโลกปัจจุบัน วิชาการก็มีหลากหลาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มีความเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจะต้องปรับตัวให้ทันกับความเจริญของโลกปัจจุบัน โดยการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา เพื่อนำความรู้มาพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศชาติต่อไป